เที่ยวในกาดนะคะนี่ตอนนี้น้องกำลัง ถ่ายรูปนะคะกับ นักท่องเที่ยวนะคะ เอ่อพอดีว่าเดี๋ยวเม้นจะเห็นแค่บรรทัดเดียวนะคะอาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้างต้องขออภัยด้วยเนาะนะคะก็ แม่แม่มาช่วยหญิงคุยด้วยนะ นะคะวันนี้หญิงคุยอยู่คนเดียวนะคะนี่นะคะ กิจกรรมตอนนี้เรากำลังพาน้องช้างนะคะมาเดินแอวกาดนะคะแม่แม่สามารถคุยด้วยกันได้นะคะ หรือใครจะทักมาคุยกับหญิงเอ่อ ก็ได้นะคะแต่หญิงจะเห็นแค่หนึ่งบรรทัดนะคะอาจจะเห็นไม่ทันนะคะ นะคะตอนนี้เป็นน้องสมศรีกับ หนูน้ำเมยนะคะ เมื่อกี้หญิงพูดสมศรีกับมาลีหรือเปล่าไม่ใช่เนาะสมศรีกับน้ำเมยนะคะต้องขออภัยมณีนะคะเป็นสมศรีกับน้ำเมยนะคะที่มาแอวกาดนะคะแล้วก็มีแม่พุ่มพวงกับแม่สิงขอนนะคะตอนนี้อยู่ที่หลักโชว์นะคะต้อนรับนักท่องเที่ยวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คึกคักกันเป็นพิเศษเลยนะคะวันนี้เพราะว่าน้องช้างนะคะไม่ได้มาแอวกาดนานมากนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูฉีฉีใกล้ๆหน่อยดีกว่า นะคะวันนี้ฉีฉีมี พี่เคนนะคะซึ่งคาราเรนเคนจังไม่ได้อ่าวันนี้ใบบุญอยู่ไหน <laughs> ใครดูใบบุญ <laughs> Good morning นะคะ Good morning Hello watermelon นะคะวันนี้พี่โหน่งดูอ๋อนิ้งโหน่งดูใบบุญนะคะ อาบน้ำอะไรยังนี่ นี่ยังเหมือนอาบน้ำเลยอ่ะ อ๋ออ๋อทาแป้งนะ ฮะ
เคนจังไงเคนจังใบบุญเอาใบบุญเก็บตัวอยู่
เออ เออ กอดออนไลน์ก็ได้ค่ะมีมีคนอิจฉานะคะอิจฉาว่าอะไรนะได้กอดน้องช้างเนาะกอดออนไลน์ก็ได้นะคะเดี๋ยวหญิงไปอยู่ใกล้ๆเนาะอ่ะกอดออนไลน์เลยนะคะนี่ อ่ะกอดใครล่ะกอดนี่หรือกอดนี่ <laughs> กอดฉีฉีเนาะ เออ
ฉีฉีอ่ะเต้นเต้นฉีฉี
นี่เดี๋ยวเราให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามา ทักทายนะคะสมศรีกับน้ำเมยนะคะได้ยินหญิงเอ่อได้ยิน <laughs> ได้ยินเสียงหญิงกันไหมคะรู้สึกเอ่อเพราะว่าเขามี กิจกรรมที่เวทีด้วยนะคะเป็นดนตรี เสียงอาจจะแทรกกันนิดนึงไม่เป็นไรเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องช้างหน่อยนะคะวันนี้พาสมศรีกับน้ำเมยมาเดินแอวกาด แม่แม่คุยกันเองได้นะคะ <laughs> เสียงชัดขอบคุณค่ะโอเคงั้นเราก็พูดกันต่อได้เลยเนาะเพราะหญิงก็กลัวว่าเอออะไรนะเขามีกิจกรรมที่เวทีกลางตอนนี้เขากำลังอะไรอะลำวง ลำวงประยุกต์หรือเปล่านะคะเสียงจะเข้ามาเสียงจะแทรกเสียงจะกลัวเสียงตีกันนะคะเนาะ สีลืมอาบน้ำแน่ๆสีไม่ได้ลืมค่ะเอ่อเมื่อกี้ถามพี่ตั้มแล้วว่าอาบเรียบร้อยตอนเช้านะคะแต่ปะแป้งนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ย เอ่อ ฉีฉีกับน้ำเมยเลงอะไรกันอยู่นะคะ เนี่ย ขนมของนักท่องเที่ยวเต็มถุงใหญ่เลยนะคะ ไม่รู้สายตามองอะไร วันนี้มีเค้กไหมปีนี้อ๋อไม่ได้รับแจ้งค่ะว่ามีเค้กเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปสอบถามทางผู้จัดงานอีกทีหนึ่งก่อนนะคะเพราะว่าทางคุณหมอก็บอกว่าไม่ได้ติดอะไรนะคะถ้าจะให้เป่าเค้กแต่ก็ ยังไม่มีแจ้งมาค่ะว่าปีนี้จะมีเป่าเค้กครบรอบสามปีหรือเปล่านะคะ สีสีแท้จริงแล้วคือช้างเผือกอ๋อเนาะ ออกแนววันนี้ ขาวตอนตอนมาถึงหญิงก็นึกว่าเอ๊ะ วันนี้สมศรีอาบน้ำหรือยัง <laughs> อาบแล้วนะคะสมศรีอาบน้ำแล้วนะคะ หญิงอยู่ถึงเอ่อการแสดงรอบบ่ายเลยค่ะประมาณบ่ายสามนะคะจะเสร็จกิจกรรมที่นี่ประมาณบ่ายสามกว่าๆนะคะแล้วก็ เอ่อน้องช้างวันนี้นะคะสมศรีน้ำเมยนะคะแม่ขอนแม่พวงก็จะพักค้างที่นี่หนึ่งคืนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะหญิงอาจจะเอ่อ ตอบทันบ้างไม่ทันบ้างเนาะเพราะว่า เห็นคอมเมนต์อยู่บรรทัดเดียวค่ะเพราะว่าตอนนี้ โทรศัพท์เป็นแนวนอนอยู่นะคะสัมภาษณ์ฉีฉีเหรอสัมภาษณ์ว่าอะไรดีคะอ่ะไหนขอคำถามหน่อยเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ฉีฉี อ๋อเหรอฉีฉีมีแฟนหรือยัง ฮะ เอออ่านี่คือนี่คือตอบว่า มีค่ะเหรอ เออ เต้นเอาเต้นตามเพลงเหรอ อย่านะ บองนี่เหรอ มาเอา บองเนี่ยบองขึ้นไปให้กะบองไปให้เราด้วยฮะ ผลหน้ามันทายหูป่ะ บอกก็บองไปบนอเดียทายเดี๋ยวทายอ่ะ ก็บองไปพูดแน่ ได้เหรอมาได้กะ อ๋อเดี๋ยวโอเคกลัวสะเด็นนะคะพี่ตั้มบอกกลัวสะเด็น กลัวสะเด็นเข้าในร้านนะคะ อ๋ออีกอันหนึ่งที่จะฝากประชาสัมพันธ์นะคะพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้
กูหันหน้ามา
พรุ่งนี้เจ็ดโมงครึ่งนะคะ เชิญทุกท่านนะคะที่อยู่ในจังหวัดลำปางหรือท่านที่จะเดินทางมาเที่ยวกาดนั่งก้อมนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะเจ็ดโมงครึ่งนะคะมีกิจกรรมตักบาตรกับช้างนะคะตักบาตรกับช้างนะคะ พระสงฆ์เก้ารูปนะคะณ ลานกิจกรรมของกาดนั่งก้อมตรงนี้นะคะพรุ่งนี้ น้องช้างนะคะสมศรีน้ำเมยแม่สิงขอนแม่พุ่มพวงก็จะมาร่วมตักบาตรกับทุกๆท่านด้วยนะคะพระสงฆ์เก้ารูปสามารถเตรียมนะคะข้าวสารอาหารแห้งมาร่วมตักบาตรได้นะคะ สวัสดีสี่ร้อยห้าสิบท่านนะคะ แม่ๆคุยกันเองได้เนาะ เออ เมื่อกี้เมื่อกี้มีถังน้ำอยู่ตรงนี้อ่ะ เนี่ยแล้วก็พี่ตั้มบอกว่าเดี๋ยวจะให้สีบอง แล้วบองใส่หญิงด้วยนะ <laughs> หญิงก็เลยว่าบองไปทางแถวนี้ได้ไหมเนี่ยตรงกว้างๆตรงนี้ แต่พี่ตั้มก็กลัวว่าเดี๋ยวน้ำจะกระเด็นเข้าร้านเขานะคะเออ ดูสิควานแต่ละคนรักหญิงมาก จะให้สีบองน้ำใส่หญิง มาเอา <laughs> หักขนาด แน่เห็นกล้วย ฮะอยากกินกล้วยแหละสิ ฮะ ใครรับก็ หญิงตายยังใครรับมันหอ นี่น้ำเมย เอาเมยน้ำเมย อ่านี่มีอ่านี่ถ่ายรูปนี่ค่ะมาแล้วก็มาดูใกล้ๆแบบนี้ได้นะคะแบบนี้นี่เห็นไหม เออนะได้ถ่ายรูปใกล้ๆนะฮะ โยกอะไรอย่างนี้โยกตามเพลงแหละเมย ฮะ เมยโยกตามเพลง เมยใครอยากฟ้อนก็เปิดแหละ ฮะ เมยใครฟ้อน ใบบุญอยู่ไหนใบบุญอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยที่ลานแสดงค่ะวันนี้ พี่เคนมาดูแลนะคะสมศรีส่วนใบบุญวันนี้เป็นนิ้งโหน่งค่ะดูแลอยู่นะคะ สวัสดีสี่ร้อยหกสิบท่านค่ะ อ่ะ น้ำเมยจะเอางวงไปจกกับข้าวไปละ เมยเต้นน่ะเนี่ย เออนี่เมยเต้นอ่ะโยกโยกตามเพลงแล้ว เอออ่ะ อ่าเดินแล้วนะคะสุดทางของฝั่งนี้เดี๋ยวเราไปเดินฝั่งนู้นต่อ กับข้าวเยอะแยะมากมายเลยค่ะวันนี้นะคะ หญิงก็เลือกไม่ถูกเลยว่าจะรับทานอะไรดีแต่อยากกิน น้ำลำไย มาลอกกันเลยกะ
อยากได้ช้างชนกันสัก ป๋อง
ฮะ
ช้างชนกัน
เย็นนี้ไหมล่ะ
เย็นนี้จัดไหม
นัดกับหมอแล้ว เดี๋ยวหมอเดี๋ยวหมอเหยี่ยวจะเข้ามา
หมอเหี่ยวจะจับให้เหรอ
ไม่ใช่จะเข้ามาดูช้างมา
หมอเหี่ยว
ไม่เป็นวีแล้วนะ เมื่อไปยอมจับกล้วยอ่ะ เออฮัน เมื่อผมยาว ค่ะประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เราพาน้องช้างมาแอวกาดนะคะที่กาดนั่งก้อมสวนสาธารณะหนองกระทิงจังหวัดลำปางนะคะ มาด้วยกันสองวันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองมิถุนายนนะคะสำหรับเดือนนี้เนาะส่วนเดือน ถัดไปเนี่ยจะตามกำหนดนะคะที่ที่ประชุมกันไว้ก็จะเดือนละหนึ่งครั้งนะคะของเดือนกรกฎาคมยังไม่ได้ระบุวันนะคะว่าจะมาวันไหน เมื่อห้ามปัดห่างแห้งนะ ฮะ
ของอยู่ตั้งหน้าเดี๋ยวจะบอกบอกให้คนซื้อข้างหลัง
อ่า เราดูวิววิวสระวิวน้ำวิวสระหนองกระทิงวิวหนองกระทิงด้วยอ่ะนี่ เออสวยนะคะเนี่ย นี่อันนี้วิวหนองกระทิงนะคะ สวยไหม สวยนะ เป็นสวนสาธารณะที่หญิงกับอ่าคุณหมอเหี่ยวนะคะมาวิ่งกันเป็นประจำนะคะในตอนเช้า แต่เช้านี้ไม่ได้มาวิ่งค่ะมาวิ่งเมื่อวานเย็นแล้ว พอดีว่าสวนสาธารณะหนองกระทิงเนี่ยอยู่ใกล้บ้านหญิงใกล้บ้านหมอเหี่ยวใกล้บ้านน้องเดียนะคะใกล้บ้านคุณหมอต้อมนี่ใกล้บ้านคือพวกเราค่ะอยู่กันโซนนี้หมดเลยนะคะใกล้กับหนองกระทิงนะคะ บุญบุญไม่มาค่ะแต่พ่อเคนมาดูแลสมศรีเนาะบุญบุญอยู่ที่ลานแสดงนะคะวันนี้นะคะมีพี่น้อยโหน่งนะคะดูแลอยู่
อ๋อเจอละ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เอาแบบน้อง
วิวสวยมากนะคะบรรยากาศที่หนองกระทิงนะคะทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะสวยมากๆก็ เป็นสวนสาธารณะที่เอ่อจะมี คนลำปางค่ะจะมาวิ่งออกกำลังกายกันนะคะในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นเนาะ อย่างตอนเช้าเนี่ยอากาศก็ดีหญิงก็ชอบมาวิ่งตอนเช้าหญิงกับหมอเหี่ยวชอบมาวิ่งกันตอนเช้านะคะเพราะอยู่ใกล้บ้านนะคะ จะมีบางวันอาจจะมาวิ่งตอนเย็นบ้างก็แล้วแต่ว่าเอ่อ ตอนเช้าตื่นไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็มาตอนเย็นนะเนาะ แล้วแต่วันนะคะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆบ้านเองค่ะเนี่ยเราอยู่ใกล้ๆกันทั้งหมดเลยค่ะมีหญิงน้องเดียนะคะพี่ก่อนะคะหมอเหี่ยวแล้วก็คุณหมอต้อมอยู่ใกล้ๆกันบ้านเราอยู่ติดติดกันเลยค่ะไม่ติดกันก็คืออยู่อยู่ละแวกเดียวกันนะเนาะเออ สวัสดีนะคะจะห้าร้อยท่านแล้วนะคะขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผู้ชมเข้าชมอยู่ที่ สามแสนท่านได้ไหมคะวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีพัฒนาค่ะอยู่ไหนคะมาเที่ยวสิคะมาช่วยถือกล้องหน่อยค่ะปวดแขนมากเลยค่ะตอนนี้ <laughs> พัฒนา อ่านี่เมยเมย เมยเมย ถ่ายรูปใกล้ๆได้นะคะเชิญได้ค่ะเข้าไปใกล้ๆได้เลย กับสมศรีก็ได้นะคะ ค่ะถ่ายรูปใกล้ๆได้ค่ะเข้าไปถ่ายใกล้ๆได้กอดงวงน้องช้างได้นะคะ อ่ายืนใกล้ๆเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราไลฟ์นะคะจากสวนสาธารณะหนองกระทิงนะคะกาดนางก้อมเราพาน้องช้างมาแอวกาดนั่งก้อมนะคะกิจกรรมวันนี้มีหลากหลายเลยค่ะมีทั้งพาช้างมาเดินกาดนะคะแล้วก็มีมินิโชว์นะคะจากโคชบานะคะเรายกจากเราเราเรายกโชว์จากที่นู่นมาที่นี่อ่าเป็นโชว์เบาๆนะไม่ได้เต็มไม่ได้เป็น full full show เนาะแล้วก็มีนั่งช้างหลังเปล่านะคะแล้วก็สินค้าของที่ระลึกเอามาจำหน่ายด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไป ชมในพื้นที่ของเราเรามีพื้นที่ส่วนตัวนะเป็น อาณาจักรโคชบามินิมินิอาณาจักรโคชบาลเออ สวัสดีห้าร้อยท่านแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เรื่อยๆเลยนะคะขอบคุณดาวที่ส่งมาให้ด้วยนะคะ
น้องกินแต่แบงค์น้องก็เลยไม่อ้วนตอนนี้
น้ำเมยบัดจะมีเพลงแล้วยังโยกอยู่หอ เพลงดับไปแล้วนี้ หรือว่านางมีอ๋ออะไรนะดนตรีในหัวใจ หลายคนถามว่า สมศรีทานอาบน้ำหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยเอ่อคำถามเดียวกับหญิงค่ะตอนที่เห็นสมศรีนะคะสมศรีอาบน้ำแล้วนะคะตอนเช้านะคะพี่ตั้มอาบให้เรียบร้อยแล้วแต่มีการปะแป้งก่อนขึ้นรถนะคะ